เคยได้ยินอันหนึ่งโอไม่ว่าโอเรโนนากามะดะ
อืมประมาณนี้
แกเป็นเป็นพวกพ้องของฉันนะคือในการ์ตูนน่ะถ้าแบบหนังสือการ์ตูนไทยมันจะแปลว่าพวกพ้องสวัสดี
อืม อืม สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่
ั
ะ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
I
I
I love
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 Japanese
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 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำว่า
友達。
ที่แปลว่าเพื่อน
นะคะเพื่อนนะคะเพื่อนภาษาไทยเนี่ยก็คือมีส่วนใหญ่คำเดียว
อืมคำเดียวเนาะคำว่าเพื่อนถ้าอย่างมาก
ใช่คน
อืม
สุดก็เพื่อนสนิทคือเติมคำว่าสนิทเข้าไปแค่นั้นเอง
ใช่นะคะก็คือเหมือนเพื่อนคนนี้ก็เพื่อนคนนั้นก็เพื่อนอาจจะสนิทหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนร่วมชั้นเพื่อนร่วมงานแต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบ่งนะคะ
อืม อืม
แบ่งเป็นหลายคำมากแต่เราจะมาสอนแค่คำหลักๆก่อน
อืม
นะคะอย่างที่ชุนคุงบอกไปคำหลักแรกๆที่ใช้ได้เกือบแบบถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยใช้คำนี้ไปก่อนละกันเนาะคำว่า
อืม
親友。
ก็คือนะคะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ได้พูดได้หลายแบบนะคำว่าเพื่อนใช่ไหมคะเราก็จะมาดูคำที่ใช้กลางๆใช้ได้
อืม อืมได้บ่อยที่สุด
อืม
ใช่
อืม
อืมได้
ใช้ได้ทุก
อ่าใช่
กว้างอืม
สถานการณ์ เนาะคือคำว่า
友達
โทโมดาจิ
ที่แปลว่าเพื่อน
นะคะ
นะคะแล้วคราวนี้เขาจะมีระดับ
ครับ
อืม
ความสุภาพเนอะถ้าเกิดสุภาพกว่าคำว่าโทโมดาจินี่พูดว่าอะไรคะ
友人ครับ
ยูจิน
ค่ะก็จะแปลว่าเพื่อนเหมือนกันแต่จะสุภาพกว่าคำว่าโทโมดาจิ
นะคะ
จ้ะ
อืม
ตัวคันจิก็คือจะเป็นตัว ยู นะคะแล้วก็จินที่แปลว่าคนเนาะก็คือสุภาพกว่าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราพูดกับเพื่อนธรรมดาคนรุ่นเดียวกันเราใช้โทโมดาจิก็ได้
อืม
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 แต่เวลาเราพูดกับลูกค้าหรือเวลาพูด speech อย่างเงี้ย วาตาชิโนโทโมดาจิอย่างเงี้ยมันอาจจะ
เออ
อืม
ดูคือไม่ผิดแต่มันจะดูบอกว่า
อืม
อืม
เล่นเล่นเกินไปเนาะอืม
ใช่ก็จะพูดว่าวาตาชิโนยูจินใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นคำที่สุภาพก็เผื่อไว้เผื่อใครจะแบบว่าอยากจะลองพูด
ใช้พูดเป็นทางการ
ใช่ไหมเป็นทางการอย่างมุก
อืม
อืม
ทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นใช่ไหมคะบางทีเวลาเราพูดกับเจ้านายหรือเวลาพูด
ค่ะ อืม
อืมอืม
กับลูกค้าเล่าเรื่องส่วนตัวใช่ไหมเราก็จะพูดใช้คำว่ายูจิน
อืม ใช่ต่อมาก็จะมีเป็นระดับความสนิทถ้าแบ่งตามความสนิทที่สนิทที่สุดเลยเรียกว่าอะไรคะ
อืม
ว่า
เพื่อนสนิทที่สุด
ว่า親友ครับ
ค่ะชินยู
ที่แปลว่าเพื่อนสนิท
ถ้าเราจะบอกว่าเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของฉัน
อืมอืม
อืม
จะพูดว่า
ว่าこの人は私の親友
อืม
นี
อื่
ใช่
มใช่ก็จะ
อืม
ไหม
ครับ
ดูแบบโหสนิทกันมากถ้าใช้คำนี้เนาะสนิทที่สุดเลย
ใช่ ก็เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เรียนคำว่าเพื่อนสนิทเพื่อนไปแล้วใช่ไหมแต่ภาษาญี่ปุ่นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งด้วยที่ก็ใช้บ่อยแล้วคนก็ถามมาเยอะอย่างเช่นเวลาดูในการ์ตูนหรือ
อืม อืม
ดูหนังเราจะเห็นบ่อยมากนะคะคือคำว่า
仲間。
นะคะนากามะไม่ใช่โอกามะนะคะ <laughs> นากามะนะคะเคยได้ยินบ่อยไหมเคยได้ยินบ่อยไหม
เกือบ ค่ะ อืมอย่างในเรื่องวันพีซจะพูดบ่อยมาก
อืมใช่
อืมอืม
อืมเช่นประโยคพูดว่าอะไรบ้างนะคะในวันพีซ
ใช่นะ อืม
え、仲間。
อืม
ใช่อ่ะเคยได้ยินอันหนึ่งโอไม่ว่าโอเรโนนากามะดะนี
อืมประมาณนี้
่ แกเป็นเป็นพวกพ้องของฉันนะคือในการ์ตูนน่ะถ้าแบบหนังสือการ์ตูนไทยมันจะแปลว่าพวกพ้อง
อืม อืม อืม
หลายหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหม
อืม
คือแต่คำว่านากามะเนี่ยบางคือมันต่างกับโทโมดาจินะคะภาษาไทยคือเพื่อนเหมือนกัน
ใช่
うん。
แต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือคำว่านากามะเหมือนเป็นคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้
ที่แบบไปเที่ยวไปเล่นด้วยกันอะไรขนาดนั้นใช่ไหม่
ใช คือเหมือนว่าอ่ะสมมติอย่างวันพีซเนี่ยคือมีอุดมการณ์ร่วมกันคือเหมือนว่าจะ
หาสมบัติ
เป็น หาสมบัติอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นพวกพ้องเดียวกันหรือเวลาสงครามต่อสู้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นเพื่อนที่อยู่ในกวน
อืม ที่จะทำเพื่อชัยชนะ
ใช่หรือ
แบบนั้น
กวนแบบชมรมอาจจะบิ๊กไบค์หรืออะไรเงี้ยเป็นนากามะ
มีเป้าหมายเดียวกันก็เลยทำร่วมกันก็จะเป็นนากามะ
うん。
ใช่
อืม
ก็บางทีแรกๆเคยได้ยินแบบคนญี่ปุ่นเงี้ยก็บอกเฮ้ยเนี่ย แบบวาตาชิโนะโทโมดาจิใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เขาก็จะบอกไม่ใช่โทโมดาจิเป็นแค่นากามะ คือเหมือนไม่ได้แบบสนิทสนมไม่ได้ไป
อืม
hang out ดื่มเหล้าอะไรกันแค่เหมือนเป็นเพื่อนในอุดมการณ์เดียวกันก๊วนเดียวกันเนาะเมื่อกี้เราก็สอนไปสามคำแล้วเนาะ
อืม อืม
มีคำว่า
うん。友達
อืมแล้วก็
อืมเพื่อน
สุภาพขึ้นมาเทเนก็จะเรียกว่า
は友人、
อืมต่อมาที่สนิทที่สุดเลยเรียกว่า
อืม
親友
และสุดท้ายที่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์กันเรียกว่า
仲間
โอเค
ครับ
อืมสี่คำที่ใช้หลักๆนะคะก็ถ้าจำคำนี้ไปก็โอเคแล้วแหละ
อืม อืม
อาจจะมีอีกนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเก็บมาสอนทีหลัง
อืม
うん。
ทีหลังอืม
นะคะ ค่ะก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะและอยากจะรู้เรื่องราวของญี่ปุ่นนะคะก็มาดูได้ที่เว็บไซต์
ワールドワイドウェブドットアイラブジャパニーズドットオーアールジーนะครับ
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
หนึ่งให้เราได้มองข้ามไป อยู่ในก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกัน I love Japan.